กองกำลังทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย ถูกส่งเข้าไปในสมรภูมิเขาค้อ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2524 ภารกิจการปฏิบัติในช่วงแรกคือ ให้กองกำลังทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย เคลื่อนกำลังเข้าโจมตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บริเวณเนิน 909 และพื้นที่ใกล้เคียง ในระหว่างการเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์ที่เนิน 909 กองกำลังทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้ปะทะกับผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์อย่างหนัก แต่เราสามารถยึดเนิน 909 ได้เป็นผลสำเร็จ แต่บนความสำเร็จในการปฏิบัติครั้งนั้น ฝ่ายเราได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน2นาย ได้แก่อาสาสมัครทหารพรานไพรัตน์มณีเลิศ และอาสาสมัครทหารพรานปรีชาสายแวว